สวัสดีทุกคนนี่วันนี้มาอยู่กับบังแมนกับบังป๊อบนะครับวันนี้เราพาทีมงาน MD จากสุราษฎร์นะครับ มาทานข้าวนะครับ แต่ใครจ่ายไม่รู้ ใครจ่ายโอ้นี่วันนี้จ่ายนะครับ วันนี้ทุกคนน่าจะรู้จักนะครับ
ทำไมถ่ายคลิปแน่นอนนะ
คนนี้อยู่อ่ะ
สวัสดีครับทำไมถ่ายคลิปแน่นอนนะ
เป็นยูทูบเบอร์
อ๋อยูทูบตามยูทูบวันนี้
ทาง ช่องยูทูบเบอร์
อ๋อลงยูทูบ
บังแมน Channel
แค่นี้
ใช่ครับก็
มีคนดูกี่คนเลยสองคน
26,000 คนตอนนี้คนติดตามใน YouTube
จริงเหรอ โอ้สุดยอดสุดยอดเลย
ก็ไปติดตามกันได้นี่ผมเป็นลง YouTube เดี๋ยวเราพาไปชมนะครับ อันนี้ที่มาจาก MD มา
ดูหน้าตานี้ครับ
MD สุราษฎร์มานะครับ
ที่ประเทศไทยครับผมของเรา
ประเทศไทยนะครับ ของแม่นี่คือประเทศหาดใหญ่นะครับ ถึงแล้วเห็นไหมมีป้ายนี่ถึงแล้ว
นั่นก๋วยเตี๋ยวอะไรห้อยขา
โอ้ยเดี๋ยวให้ขานะตอนกินต้องห้อยขาด้วยนะถ้าไม่ไหวห้อยขาไม่ได้
ทำยูทูบนี่เหรอ
ฮะ
ยูทูบ
ก็ไม่รู้ไม่เอา ก็ทำเหมือนกับเปลี่ยนเลย
ไม่ได้ใส่
อันนี้บังไม้
บังไหม
โอ้นี่บังไม้นะครับผมนะบังไม้ชอบกินน้ำเขียว
ผมอยาก
ชอบกินน้ำเขียวไหม
ไม่ชอบ
โอ้
ทำให้สาวๆชอบแล้ว
เอาเลยชอบ
ได้
อันนี้ไม่ชอบนะ
ไปไป
นี่ทีมงานดูบรรยากาศรอบๆครับเต็มเลย อันนี้น้องเรียนคนนี้
ตอนนี้เราก็พักเที่ยง
สวัสดีค่ะ
น้องเรียน
บรรยากาศสวยใช่ไหมคะ
ที่หาดใหญ่นะครับดูครับทีมงาน MD
บรรยากาศสวย
เพราะว่าติดหนูไง
ไปที่ไหนผมบอกเลยแม่งโคตรสวยชิบหาย
เดี๋ยว ที่นี่ดิฟรถไม่ได้นะ
อะ
ดิฟรถไม่ได้
หนูจะไปดิฟเรืออยู่นี่นั่นนั่นนั่นเรือเป็ดนั่นพี่เห็นเปล่า
มีแต่ โอ้นี่เห็นเรือก็จะดิฟด้วย
ใช่
เห็นอะไรไม่ได้จะดิฟอย่างเดียวนี่ถ้าเจอควายดิฟควายไหมเนี่ย
โอ
เจอควายดิ้ฟ
เอางั้นเลยเหรอพี่
โอเคเดี๋ยวไปดิฟเรือเดี๋ยวฟังดินไปขี่เรือขี่เป็ดนะครับ
วันใต้คลิปเดินไปด้วย
มีเป็ดด้วยเหรอ ขี่เป็ด
อ้วน
คนนี้ซุปเปอร์ตัก
สมมติแปลงร่างเป็นมนุษย์
ซุปเปอร์ตัก MD ของเรา นั่งตรงไหน
ทุกคนดูครับบอกเลยโคตรมั่วจริงระหว่างพักเที่ยงมา MD นวมมั่วชิบหาย
โรงเรียนนี่ไอ้โรงเรียนเข้าใน
เดี๋ยวเดินมาดูคนเลยเนี่ย
ไอ้โรงเรียนเข้าในเก้าอี้ดูไหมเข้าอยู่ไหม
เข้าก็ได้ไหม
โอ้ไม่
เข้าไม่ได้
น้อง
พี่เก้าอี้
บอกก็ฟังนะ
ทำไมมันหนูนั่งไม่ได้อะ
ร้านอะไรบ้างนี่
อ๋อไม่ใช่เก้าอี้มันเล็ก
ก๋วยเตี๋ยวห้อยขา
ห้อยขา
อร่อยจริงเหรอ
อร่อยมากร้านนี้ ไม่เคยมาทีแต่ว่า
อร่อยมากกับบัง
อร่อยมากไม่เคยมาที
ไม่เคยมาที
แต่อร่อยอร่อยอร่อยรีวิวอร่อย
โอเค
อร่อย
พี่โก้ไปก่อนเลย
เดี๋ยวตามมัน โอ้สวย
มาแล้วยังอยู่ดีนะ
นี่มาถึงต้องถอดรองเท้าด้วยต้องถอดรองเท้าด้วยใช่ไหม
โอเค
ถอดรองเท้า น้องไป